ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อดู รักและภักดี ความยากลำบากไม่เคยหวั่น ในท้องนาเราจะสามัคคี
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะครับและท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชม วิดีโอของลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมนะครับ ช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมก็จะนำเสนอวิธีการแบบ การ ปลูกพืชผักสวนครัวในพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมทั้งอยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ คลิปลุงปั่นก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับและท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนี้ มาดูวิธีการวิถีชีวิตการปลูกผัก ต้นไม้พืชผักสวนครัว ในพื้นที่เล็กๆปลูกในกระถางนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่จะปลูกในกระถางครับ ปลูกไว้รับประทานภายในครัวเรือนเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการ ซื้อพืชผักสวนครัวนะครับก็จะพยายามปลูกหลากหลายนะครับ ดูแลง่ายๆปลูกผักปลอดสารเคมีนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ ไม่ใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชนะครับ เพราะฉะนั้นผัก ที่ลุงปั่นปลูกนี้ก็จะสดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับ วันนี้ก็จะมาพามารีวิวนะครับอัปเดตนะครับ หลังจากที่ คลิปที่แล้วลุงปั่น ได้ย้ายกระถางแล้วก็เปลี่ยนกระถางผักชะอมแล้วก็เติมดินเข้าไปใหม่หมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ ลุงปั่นจะเติมดินนะครับเข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่าดินเก่าก็อาจจะจืดบ้างชิดบ้างนะครับ ตอนแรกว่าจะใส่ปุ๋ยคอกนะครับก็ปุ๋ยคอกก็จะเป็นปุ๋ยน้ำหมักจากมูลวัวนะครับตอนแรกว่าจะใส่ ฝนมันตกก่อนก็เลยไม่ได้ใส่นะครับปุ๋ยขี้ไก่ก็ไม่ได้ใส่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่ที่ว่าผสมกับแกลบนะครับแล้วก็ตากแดดแห้งไว้นะครับไม่ได้ใส่ฝนมันตกนะครับเลยยังไม่ได้ใส่เลย ก็คงจะต้องรอเป็นวันอาทิตย์ถัดไปนู่นนะครับนะครับถึงจะได้ ใส่ปุ๋ยคอกให้เขานะครับตอนนี้ก็แค่ได้เอาดินนะครับดิน ดินที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับ เป็นดิน เขาเรียกว่า ดินมูล มูลไส้เดือนนะครับเป็นดินแกลบเผานะครับผสมมูลไส้เดือนนะครับ ครับใส่ทั้งในผักชะอม สั่งกับใส่กับต้นมะละกอใส่กับต้นพริกใส่กับต้นมะเขือนะครับ ใส่เยอะๆเลยครับหลายๆจุดเลยนะครับ เพื่อที่จะบำรุงให้มี ต้นพืชมีแร่ธาตุเพิ่มเติมนะครับเพราะเราตอนแรกว่าจะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับ ก็ไม่ได้ใส่นะครับ ฝนตกลงมาซะก่อนนะครับ ไม่ทันได้ใส่นะครับ ตอนย้ายกระถางใบชะอมผักชะอมนี่ต้นชะอมนี่ย้ายกระถางต้นชะอมนะครับ เปลี่ยนกระถางต้นชะอมใหม่นี่ก็ ฝนตกนะครับ ไม่ได้บันทึกวิดีโอให้รับชมกันเลยครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตก ลุงก็ย้ายเอ่ยเปลี่ยนปรับเปลี่ยน แล้วก็จัดมุม location ใหม่โดยแต่งแข่งกับฝนเลยนะครับ เพื่อนๆทำลุงทำแข่งกับฝนเลยนะครับ เช้านี้ก็จะพามารีวิวนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ เช้าวันอังคารนะครับ เช้าวันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมเข้าเดือนใหม่แล้วนะครับ ทุกคน มาดื่มกาแฟ และก็เดินชมสวนผัก ไปพร้อมกับลุงปั่นนะครับ แล้วลุงก็จะรดน้ำผักนะครับ เพราะว่า วันจันทร์ฝนไม่ตกครับ วันจันทร์ฝนไม่ตก แล้วเนื่องจากเราเปลี่ยนกระถางหลายๆอย่างเลยนะครับ ทั้งมะเขือลุงก็เปลี่ยนกระถางนะสลับกระถางใหม่ ต้นชะอมลุงก็สลับกระถางใหม่นะครับ แล้วก็มีปลูก ผักนอก หรือว่าใบบัวบกยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาลุงก็ยังไม่ทันได้รดน้ำเลยเนาะ ก็เลยว่าวันนี้กินกาแฟเสร็จแล้วลุงก็จะรดน้ำนะครับ กินกาแฟเสร็จแล้วลุงก็จะรดน้ำผักละครับ ก็พารีวิวเดินชมดูนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนดื่มกาแฟนี่ ขนุนยังไม่สุกนะครับขนุนก็ยังไม่สุกเลย ลุงก็ ต่ำๆนี่แหละครับ พวกหนูมันมากัดเครือสลิดนะครับ หรือว่าเครือดอกกระจรลุงตายไปเยอะเลยนะครับ หนู ยังหาวิธีกำจัดเขาไม่ได้เลย เรามารดน้ำผักกันก่อนนะครับ เช้านี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรารดน้ำผักก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อไปทำงานปกติของเราต่อไปนะ นี่นะครับ วิถีชีวิตในการใช้ชีวิตของลุงปั่นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆและท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ก็จะวนเวียนอยู่ในสวนผักสวนครัวนะครับและส่วนใหญ่ ปลูกผักไว้รับประทานเองง่ายๆอย่างนี้แหละครับ เราชอบกินผักอะไรพืชผักชนิดไหนแล้วก็หาพืชผักชนิดนั้นมาปลูกนะครับ ปลูกไว้รับประทานเองง่ายๆนะครับ ทดแทนการไปซื้อหาจากตลาดนะครับ ทดแทนการไปซื้อหาจากตลาด ทดแทนได้ ถ้าเราปลูกได้เยอะนะครับ หลากหลายแล้วนะครับ ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะพืชผักสวนครัวลุงก็จะปลูก คละเคล้ากันไป ปลูกแบบชนิดที่ว่าพอได้ใช้รับประทานเลยพอเก็บรับประทานเลยในครัวเรือนของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบกะเพราใบแมงลักใบโหระพานะครับ ชะอมนะครับมะละกอ ขิง ครับกระชาย พริกมะเขือ ผักบุ้งแตงกวาถั่วนะครับ ใบเตยผักขะแยง หรือผักแพรวครับ ตอนนี้ลุงก็เริ่มเอาลองเอา อ่า เขาเรียกใบบัวบกนะครับ มาปลูกอีกนะครับ ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกนะครับมาลองมาปลูก เพิ่มเติมนะครับ ผักกุ้งผักกาดผักชีนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะ วนเวียนอยู่นี่แหละครับ สลับสับเปลี่ยนปลูกหมุนเวียนกันไปมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักแปลกๆที่หลายคนไม่รู้จักลุงก็พยายามหามาปลูกเพิ่มเติมก็ไว้นะครับ ผักปังหรือว่าต้นคูนอะไรเงี้ยใบเตยลุงก็มาปลูกนะครับ ปลูกชนิดที่แบบว่าพอเก็บรับประทานเลยแหละเหลือเลยแหละครับ แล้วมะเขือนี่มัน สิบกว่ากระถางใช่ไหมเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมครับนะ ถ้ามันเป็นลูกพร้อมกันนี้เหลือกินเลยนะครับ เก็บเหลือกินเลยนะครับไม่ว่าจะเอาไปต้มไปแกงไป ซุปนะครับอ่าหรือ ก็ไปผัดต้มแกงหรือว่าซุปหรือว่าจะลวกหรือจะกินดิบนี่ก็เหลือๆเลยนะครับ อย่างตอนนี้ขนาดเป็นแค่สองสามต้นนะครับ มันเป็นไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ อัตราการเจริญเติบโตไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ทั้งเรื่องแสงแดดตำแหน่งที่ตั้งนะครับ แค่สามต้นนะครับ ตอนนี้ยังโอ้ลูกโตๆอย่างเงี้ยเก็บรับประทานได้ เหลือๆเลยแหละครับ อย่างต้นนี้ต้นเดียวใช่ไหมครับเพื่อนๆนี้ก็เป็นอยู่สองสามลูกเงี้ย ลูกโตๆอย่างเงี้ยนะครับ ลูกโตๆอย่างเงี้ย นี่กินแบบเหลือๆอย่างต้นนู้นก็เต็มเลยนะครับ เพราะบางครั้งถ้าเรากินซ้ำๆบางคนเราโดยปกตินะโดยธรรมชาติของคนนะครับ จะไม่นิยมกินรับประทาน ซ้ำๆอยู่ตลอดเนาะ ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะฉะนั้นลุงปั่นก็เลยปลูกผักหลากหลายไว้ อย่างละเล็กละน้อยนะครับ แต่พอรับประทานอะไรเงี้ยครับเหลือเก็บรับประทานเลยอย่างเงี้ยครับ พริกลุงก็จะปลูกมีทั้งพริกจินดาพริก ขี้หนูสวนแล้วก็เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับที่ปลูกอยู่ตอนนี้นะครับ อย่างละสามกระถางสองกระถางสามกระถางสิบกระถางแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าจะหากล้าพันธุ์ได้นะ แล้วแต่ลุงจะหากล้าพันธุ์ได้ส่วนใหญ่กล้าพันธุ์ก็จะ หลักๆเลยกล้าพันธุ์หลักๆเลยนะครับ คือเราไปซื้อ ซื้อเขามาแล้วใช่ไหมครับ มาปลูกมาขยายเสร็จแล้ว ถ้ามันสามารถเก็บกล้าพันธุ์ได้ลุงก็จะเก็บกล้าพันธุ์แล้วก็ไปหว่านต่อนะครับ เป็นกล้าพันธุ์ไปหว่านเป็นกล้าพันธุ์ต่ออีกนะครับ โดยปกติลุงจะทำอย่างนั้นนะครับ นอกจากว่ามันไม่สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ อันนี้ก็จำเป็นก็ต้องซื้อใหม่นะครับ ต้องซื้อกล้าพันธุ์เมล็ดพันธุ์เขาใหม่ในรอบถัดไปนะครับ แต่ถ้ามันสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ลุงก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เขานะครับ ส่วนใหญ่ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้ามันไม่สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ลุงก็จะไม่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้นะ แต่โดยปกตินะครับ ถ้าเป็นที่เขาขายเมล็ดพันธุ์เนี่ย มันจะเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้กล้าใหม่ไม่ได้นะครับ มันมันมันจะไม่ทนทานต่อพวกโรคทั้งหลายนะครับ ไม่ไม่เหมือนกล้าพันธุ์เดิมๆธรรมชาติมันอย่างที่เราปลูกตอนเป็น สมัยเป็นเด็กเนาะ ถ้าพวกนั้นโอเคครับพวกนั้นอ่ะ ยอมรับเลยว่าเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวพวกนั้นอ่ะ ทนทานต่อโรคมากนะครับ นะครับอย่างอย่างต้นนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ ตอนนี้กำลังดอกแล้วครับกำลังออกดอกแล้วครับก็มีสองต้นนะครับ ไม่ใช่มีสองกระถางนะครับหกต้นครับพอลุงจะปลูกกระถางละสามต้นนะครับกันเหนียวกันเหนียวปลูกกันเหนียวครับ อันนี้ก็เป็นกระชายนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมครับ กระชายปลูกใส่วงล้อรถยนต์ง่ายๆเลยนะครับ ขาลุงก็ปลูกใส่วงล้อรถยนต์นะครับ เวลาเราเก็บไปรับประทานง่ายๆครับ เพราะว่ามันเราควบคุมพื้นที่ในการปลูกเราก็ ดึงถอนขึ้นมาเฉยๆง่ายๆเลยครับ ดินที่ลุงใส่นี้เป็นดินเอ่อดินร่วนผสมดินทรายนะครับ ปลูกพวกกระชายพวกข่า เนื่องจากว่า เราต้องการเป็นพืชกินหัวนะครับ เราต้องเน้นการเจริญเติบโตของหัวเขาเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ดินร่วนปนทราย เน้นไปทางทรายเยอะๆไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรารดน้ำบ่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเขาจะขาดน้ำนะครับ เวลาเราเก็บเขาขึ้นมารับประทานมันก็จะง่ายนะครับ เพราะมันเป็นดินร่วนปนทรายมันถอนขึ้นมาง่ายๆครับ ทุกคน นะครับ เทคนิคลุงก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ดินนะครับ เลือกดินเอามาปลูกให้ถูกชนิดกับพืชผักสวนครัวแค่นั้นเองนะครับ อย่างนี้จะชะอมตั้งแต่เปลี่ยนสลับกระถางมาลุงยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ วันอาทิตย์ลุงสลับกระถางมาวันนี้วันอังคารแล้วนะครับฝนตกก็ไม่ใช่ว่าจะตกแรงเท่าไหร่นะครับ ตกพอให้มันเปียกเฉยๆนะครับ แต่ไม่พอที่จะทำให้ชุ่มฉ่ำได้นะครับ เพราะลุงกลัวเขาจะตายนะ เพราะอุตส่าห์ปลูกเขามาได้ขนาดนี้แล้วนะครับ ต้องมาอัดน้ำให้เขานิดนึงนะครับ พวกชะอมเนี่ยเพราะลุงก็ชอบรับประทานเหมือนกันนะครับ พวกใบชะอมพวกอะไรพวกนี้ เราแปลไปรับเป็นเมนูอาหารได้หลากหลายเมนูเหมือนกันนะครับ ใบชะอมนะครับ แต่ลุงก็จะพยายามทำให้ต้นเขาอยู่ประมาณเพียงหน้าอกนี่แหละครับ จะไม่ให้โตสูงไปกว่านี้ มันจะได้สะดวกต่อการเราเก็บรับประทานได้ง่ายๆดีกว่านะครับ ทุกคนนะครับ ใบสาพูใบสาพูนี่นะครับลุงก็เอามาใส่กระถางเหมือนกันนะครับเนี่ยเรียงปลูกเรียงเป็นแถวเลยเนี่ย ดูแลง่ายในการ ดูแลบำรุงรักษาแล้วก็เก็บรับประทานนะครับ ไม่ต้องบุกป่าเข้าไปในป่านะครับ ถ้าปลูกไว้มันชอบเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะฉบแฉะนะครับ เป็นป่าเป็นป่ายก รกนะครับ เพราะฉะนั้นอันตราย เพราะฉะนั้นลุงก็เลยขยาย เก็บมาใส่กระถางปลูกในพื้นที่ที่เราตั้งใจไว้ให้เขาอยู่เลย มันก็งามนะครับ ออกยอดงามนะครับเนี่ยเก็บไปแกงใส่หอยขม หรือว่าจะเอาไปแกงใส่ออมนะครับ หรือจะกินกับปลาเผาก็อร่อยนะเป็นเครื่องเคียงนะครับ อร่อยได้หลายเมนูนะผักก้านจองผักไก่แยงนะครับ ปลูกใส่กระถางลุงเอามาปลูกใส่กระถางหมดแล้วครับ เพียงแต่จำลองพื้นที่ของเขาให้เหมือนเหมือนกับ สถานที่ที่เขาเคยอยู่ตามธรรมชาติแค่นั้นเองเราพยายามจำลอง สถานที่กระถางให้มันเหมือนคล้ายๆกับ ที่เขาเคยอยู่ตามธรรมชาติแค่นี้เขาก็จะ เจริญเติบโตงอกงามให้เราสามารถเก็บรับประทานได้แล้วล่ะครับ ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ว่ามะเขือละครที่ลุงเอามาปลูกสองทั้งหมดสอง สองต้นนะครับปลูกลงปลูกลงดินเลยนะครับมะเขือละครนี่ลุงไม่ได้ใส่กระถาง เนื่องจากว่าตอนนั้นลุงไม่มีกระถางจริงๆเลยนะครับ กระถางหายากมาก แต่ตอนนี้กระถางลุงมีเยอะครับ เพราะว่ามีท่านผู้ใจดีนะครับ นำกระถางมามอบให้ลุง เยอะมากเลยกระถางใบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ <coughs> เป็นกระถางใบสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยมาให้ลุงปลูกผักสวนครัวนะครับตอนนี้ลุงชอบปลูกเขาก็เลย เป็นกระถางเก่าเขาเขาก็รื้อออกมาแล้วเขาไม่ได้ใช้ เก็บไว้เขาก็บอกว่าไม่เกิดประโยชน์เอามาให้ลุงใช้ให้ทำให้เกิดประโยชน์ดีกว่าอย่างนี้ลุงชอบขอบพระคุณอย่างสูงเลยแหละครับลุงชอบมากเลย เดี๋ยวอยู่หลายใบนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะทยอยเอามาปลูกนู่นปลูกนี่นะครับมีโครงการว่าลุงจะปลูกพริกหยวกนะครับลุงได้เมล็ดพันธุ์มาแล้ว ประมาณสิบเม็ดนะครับ พริกหยวก ลูกโตๆนะครับ ลุงกะว่าจะมาลองปลูกดูใส่กระถางนะครับ ปลูกใส่กระถางดู แต่ตอนนี้ได้เมล็ดพันธุ์มานะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้อยู่ครับ ยังไม่ได้เอาลง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมไว้นะครับ เป็นน้ำใจเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นได้ทำคลิปดูเพลินๆไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับลุงปั่นจะพาไปรับชมอะไรติดตามรับชมเลยนะครับ สวัสดีครับโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกันทุกๆคนนะครับ เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านแบบง่ายๆครับ
ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม
ปลูกผักที่เราชอบกิน กินผักที่เราชอบปลูกนะครับ
สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อดู รักและภักดี ความยาก